สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K ก็วันนี้ครับจะเปิดตั๋วของรางวัลจากอีเวนต์อะไรก็ไม่รู้แจกกันมาเยอะเหลือเกินเนาะตั้ง 21 ใบเนี่ย ก็ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมดวงดีกับตั๋วนะ เดินก่อนได้เป็นไอ้เจ้าเวก้าพังใช่ไหมของสีม่วงใหม่ แล้วก็ผมก็เปิดหลังไมค์ได้เป็นบอนนี่ม่วงใหม่ด้วยใบหนึ่งอ่ะค่อนข้างจะรู้สึกว่าช่วงเนี้ยตัวฟรีดวงดีเนาะเพราะงั้นเรามาหาตัวละครใหม่ๆตัวฟรีกันหน่อยซิวันนี้ค่อนข้างจะคาดหวังโคตรๆ ตัวที่คาดหวังที่สุดนะครับก็จะเป็นควีนม่วง <laughs> แม่งเอ้ยขาดตัวเดียวควีนม่วงนะครับคือ6ดาวธรรมดาตัวเดียวเลยที่ผมยังไม่มี เนี่ยเด็เว้นช่องว่างอยู่ช่องเดียวเนี่ยแจ็คมีแล้วคิงมีแล้วขาดควีนม่วงอยู่ตัวเดียว และรู้สึกว่า ควีนม่วงเนี่ยการใช้งานเนี่ยมันใช้งานได้เยอะกว่าเจ้าแจ็คไอ้เจ้าคิงอีกนะ และดังขาดตัวเดียวเลยนอกนั้นก็จะขายเป็นคันจูโร่โอ้ยแม่ชอบกดโดนเว้ยคันจูโร่ เป็นสองตะลุงคิสลุคู่ฟูจิโทระเป็นโมโม ร่างโตเป็นโบอาสีเหลืองโคมูลาแล้วก็พวก เบอร์เจนอันนี้ไม่แน่ใจว่าเบอร์เจจะมีอยู่ในตั๋วหรือยังนะเบอร์เจนี่คือ6ดาวธรรมดานะครับตั๋วของรอบนี้ไม่น่าจะมีเป็นไอ้เจ้าอามิงโก้คู่ชูก้าหรือจะเป็นเจ้าโมเลียคู่เพโลนาสองคู่นี้น่าจะยังไม่มีเนาะ น่าจะสุดแค่เจ้าเบอร์เจได้เบอร์เจนมาถือว่าแจ่มมากหรือเป็นโบอาก็ได้โบอาเก่งมากเลยนะแต่ ทำไมไม่ค่อยมีใครพูดถึงเลยวะ <laughs> มาเปิดตั๋วกัน เข้ามาขายของกันสักครู่นะครับก็วันนี้ครับผมจะมาแนะนำครับร้านขาย ID ดองเพชรเนาะร้านของซอมบี้ลัสนะครับก็เป็นร้านขาย ID ดองเพชรที่ราคาไม่แพงนะครับแถมมีหลายเกมมากๆครับสินค้าเยอะมากๆเลยนะ ก็มีทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise ก็มีนะ Beat Brave Soul นะครับDragon Ball Legends แล้วก็มีเกม Black Clover นะครับส่วนเจ้าเกมของOne Piece Treasure Cruise เนี่ยอยู่ด้านล่างครับต้องกดคำว่าดูทั้งหมดนะ นี่ครับ One Piece Treasure Cruise ครับก็มีขายเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็จะมี ID แบบว่า วัดดวงราคา10 บาทด้วยนะครับคือคุณแค่จ่าย10 บาทแล้วก็วัดดวงสุ่ม ID ก็มีด้วยเหมือนกันนะเผื่อคุณดวงดีนะครับเห็นไหม10 บาทมีสิทธิ์นะแต่ก็มีเกลือเหมือนกันนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณดวงดีลองดูก็ได้10 บาทอาจจะได้ ID ดองเพชรเยอะๆมานะครับ ราคาก็ไปทั้ง300 700ก็มีเหมือนกันเนาะก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกครับก็มีขายหลายเกมนะ ร้านของ Zombie Rush นะครับลิงก์ของร้านอยู่ใต้คลิปหรือ search หาใน Google ขึ้นด้วยเหมือนกันครับ Zombie Rush ครับ มาตัว 21 ใบนะครับก็เดี๋ยวในเดือนหน้าเนี่ยผมจะเปลี่ยนเครื่องมือในการทำคลิปอาจจะมีการเปลี่ยนเสียงเพราะ พอมันเปลี่ยนเครื่องทีไรนะ เสียงเปลี่ยนทุกทีเลย <laughs> บางคนหาว่าผมดัดเสียงไม่ใช่นะมันเป็นเสียงปกติแหละแต่พอเปลี่ยนเครื่องปุ๊บเหมือนว่าไมค์ลับของมันเนี่ยมันจะทำให้เสียงเราไม่เหมือนเดิมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงอะเสียงอะแต่คือมันก็คนเดิมแหละ <laughs> แต่แค่เครื่องทำให้เสียงเปลี่ยนนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะตอนนี้คือยังเปลี่ยนไม่ได้เพราะถ้าหากผมย้ายไปอีกเครื่องหนึ่งอะเพชรหาย เพราะมันคือ iPad ไงย้ายปุ๊บเพชรหายเลย คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกมของลุงบันไดเนี่ยรู้สึกก็จะเป็นทุกเกมนะ ผมลองย้ายของดราก้อนบอล เพชรก็หาย <laughs> โคตรเซ็งคือย้ายต่างระบบทีไรเพชรหายทุกทีเลยทำให้ตอนนี้เลยต้องใช้เครื่องเดิมแล้วก็เก็บเพชรไว้ก่อน เอาไปเปิดในช่วงของฉลอง10 ปี จะย้ายหรือจะเปิดช่วงนี้มันก็ดูไม่คุ้มเนาะเดี๋ยวเดือนหน้ามันก็10 ปีแล้ว แต่รู้สึกว่า ในอนิเมะรุจิพลังตื่นออกมาแล้วใช่ไหมเห็นภาพอยู่ผมไม่เคยดูนะอนิเมะอ่ะผมอ่านแต่มังงะแต่เห็นว่ามีคนโพสต์รูปอยู่ว่าเป็น รุจิพลังตื่นมันดูเท่ดีนะ ถ้ามาช่วงนี้ก็มีสิทธิ์แบบมากๆเลยที่รุจิพลังตื่นจะเป็นตัวละครของฉลอง10 ปี จะเป็น limited หรือจะเป็นฉลองไม่รู้สิ ฉลอง10 ปีเนี่ยมันคือฉลองใหญ่นะครับก็จะมีทั้ง limited มาแล้วก็มีทั้งฉลองมาเหมือนกันเนาะเพราะงั้นไอ้เจ้าบาร์กี้กลุ่มคอสกิลตอนนี้หรือจะเป็นไอ้เจ้าหนวดดำที่อยู่ตอนนี้ก็จะน่าจะกลับมาด้วยในของ10 ปีเนาะ เดือนหน้าแล้วพอขอเนาะเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี้ย สิ้นเดือนเมษาเนี่ยก็จะเริ่มมีข่าวสารของ10 ปีมาแล้วแล้วก็มาเริ่มต้นกันเลย ฉลอง10 ปีเกมเราอยู่กันมานานเนาะแต่ที่อยากรู้ก็คือว่า limited อะไรจะมาพูดมาหลายคลิปแล้วแต่ก็ พยายามคิดพยายามคาดเดาช่วงนี้มันมีอะไรเด่นๆมากอะไรอย่างงี้เนาะแต่ผมเชื่อว่านะทุกครั้งที่ผมคิดอย่างเงี้ย มันจะไม่มา <laughs> มันจะไม่มาเมื่อตอนสิ้นปีพูดว่าอะไรนะไอพลเอกริวคุกิวจะมาสุดท้ายเป็นไง ไม่มา10 ปี ไม่มาสิ้นปีแต่ดันมาก่อนเป็นตัวละครของ Treasure Map เนี่ยผมพูดว่าไอ้เจ้า รุจิพลังตื่นน่าจะมาช่วงของ10 ปีดีไม่ดี รุจิพลังตื่นเนี่ยจะมา Treasure Map เดือนเนี้ย <laughs> ถ้ามา Treasure Map เดือนนี้นี่คือแบบโอ้กอดมาเร็วขนาดนี้เลยเหรอแล้ว10 ปีคืออะไรวะคิดไม่ออกเลย แล้วก็มี หลายคนคาดหวังจะว่าจะมีนิกะร่างใหม่นะ หนวดดำนะครับสีม่วง เก่ากึกครับ จากที่ดูหลายตัวของ Limited นะตอนนี้นะถ้าหากมีมา1ตัวแล้วตัวเลือกที่2เนี่ยมันจะเป็นคนละร่างกันอย่างเช่นเป็นโรเจอร์เดี่ยวมาแล้วใช่ไหมล่ะ โรเจอร์ตัวที่2ก็เป็นโรเจอร์คู่กับหนวดขาวตัว3ก็เป็นโรเจอร์คู่กับโอเด้งเห็นไหม2 3เนี่ยก็จะไม่ใช่โรเจอร์เดี่ยวแล้วเพราะงั้นถ้าหากนิกะมาแล้ว1ตอนนี้ นิกะตัวใหม่ที่จะมา อาจจะเป็นนิกะคู่กับอะไรสักอย่างหรืออาจจะเป็นนิกะ vs ลุจิอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ เพราะผมเชื่อว่าไม่มีทางที่ว่าจะมีนิกะที่เป็นร่างเดี่ยวๆมาอีกแล้ว มันงั้นมันก็ซ้ำซากกันใช่ไหมล่ะก็ต้องเป็นแบบนิกะคู่นู่นคู่นี่นิกะคู่กับลุจินิกะ vs อะไรอย่างนี้อาจจะเป็นอย่างนี้มาก็ได้นะครับ เพราะในภาคของ เกาะอนาคตนิกะมันก็เด่นใช่ไหมล่ะเพราะงั้นอาจจะมีมาแหละแต่อาจจะเป็นพวกตัวคู่หรือตัว vs ของนิกะมานะครับ สิ่งที่ขอก็คือว่าถ้าหากนิกะร่างใหม่มาเนี่ยขอให้มันเก่งแบบ มากๆในโหมดของ PVP นะอยากได้ตัวละครใหม่ๆที่มันเอามาแทนนิกะหรือเอามา เขาเรียกว่ามากลบเอามาสู้กับนิกะร่างเหลืองของปัจจุบันตอนนี้ คือตอนนี้ไม่มีใครสู้ได้อะในฐานะของกัปตันของโหมด GP 33อ่ะ คือมันมีตัวหนึ่งคือจะเป็นโรเจอร์คู่กับโอเด้งสีฟ้าตัวนี้คนญี่ปุ่นเขาก็เริ่มหันมาใช้กันเยอะแล้ว ในฐานะของกัปตันแต่ถามว่าโรเจอร์คู่โอเด้งฟ้ามันสู้กับนิกะได้หรือเปล่าผมก็คิดว่า ก็ยังไม่ถึงขนาดนิกะมันยังดู OP มากๆอยู่เนาะเป็นกัปตันอันดับหนึ่งเลยในเกมในตอนนี้ ในของโหมด GP นะแม่งเก่งเวอร์วานการ <laughs> ไม่รู้จะเก่งไปไหนเมื่อไหร่จะมีอะไรที่มันมาแบบมากลบหรือเอามาสู้กันได้มั่งอะเนาะ แต่จะให้มาเหมือนกันนะตัวละครใหม่ๆที่จะมาในอนาคตที่มันสามารถสู้กับกัปตันของนิกะได้นะครับ แต่ตอนนี้ตัวใหม่นี่ยังไม่มาเลยนะผมคาดหวังนะ2ใบท้ายๆเนี่ยมาเหอะมา ขอเป็น ควีนม่วงคือถ้าหากควีนม่วงครั้งนี้ไม่มารอบเดือนต่อไปอาจจะมีควีนม่วงอยู่ในร้านค้าผมอาจต้องซื้อ มานะคือถ้าหากมันขายเดือนนี้ผมก็ซื้อเลยแหละ <laughs> อยากได้มานานเหลือเกินควีนม่วงเนี่ย เห็นหลายคน บางด่านสมัยนี้ก็ยังพอได้ใช้งานควีนม่วงอยู่มั่งนะแต่ไอ้เจ้าแจ็คเนี่ยไม่เคยเห็นใครใช้งานเลยนะตอนนี้นะ โอ้ยอยากได้เหลือเกินตัวละครที่อยากได้เนี่ยมันจะไม่มา คือไอ้เปิดตัวหลังใหม่เนี่ยก็ตกใจเหมือนกันที่ได้เป็นบอนนี่ใหม่ มา ตัวใหม่ถ้า5ดาวใหม่ๆนะตอนนี้ไม่น่ามีแล้วมั้งที่ผมอยากได้ตอนนี้อยากได้แค่6ดาวแค่นั้นแหละ เดี๋ยวน่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้แหละครับก็จะมีข่าวสารของกาชา Treasure Map กลางเดือนมาเนาะก็ กลางเดือนนี้ไม่น่าจะมีอะไรที่มันดูว้าวหรอกเพราะมันเป็น ช่วงเวลาก่อนฉลองไม่น่าจะมีอะไรที่มันดูแบบเวอร์อลังการมา ถ้าหากมาจริงลุงบันมันโคตรใจร้ายนะ <laughs> มาดักก่อนฉลองเนี่ย อดทนครับทุกคนอดทนรอกันอีกสักแค่กี่วันเอง20 วันใช่ไหมก็จะฉลองแล้ว10 ปีเอายิ่งใหญ่อลังการแน่นอน10 ปีนี้จะมีการแจกเพชรหรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจนะแต่ตอนนี้มีข่าวมาแล้วว่าเดี๋ยวจะมีการแจกตั๋วแดง6ดาวฟรีๆจะแจก ขึ้นอยู่กับค่าหัวของกิลของคุณนะครับ ยิ่งค่าหัวกิลของคุณโดยรวมนั้นเยอะก็ได้ตั๋วไปยิ่งเยอะ ตามค่าหัวของกิลเนาะก็สูงสุดอยู่ที่30ใบนะครับ ตัวแดงนะ ไงก็พยายามหากิลดีๆอยู่กันเนาะ เดี๋ยวจะแจกในเดือนหน้าแหละของฉลอง10 ปีครับอันนี้คือ1ละแจกตัวสีแดงฟรีๆ และเดี๋ยวก็จะมีการแจกเพชรแน่นอนแหละผมคาดว่าน่าแจก200เพชร น่าจะได้นะ แต่ไม่ได้แจกว่าแจกวันเดียวตุ้มเลยอาจจะเป็นว่าแจกต้นเดือนกลางเดือนสิ้นเดือนอะไรเงี้ยโดยรวมคือประมาณ200-300เพชรเป็นไปได้นะ เป็นไปได้ ตอนนี้เหลืออยู่ที่4ใบนะครับ4ใบตัวใหม่อยู่ไหนเนี่ย มาตัวใหม่ อันนี้ใบทองเลยครับใบทอง5ดาวใหม่เหรอ5ดาวใหม่ใครดีวะ5ดาวใหม่ของกาชาตอนนี้มีใครบ้างอันนี้6ดาว ตอนนี้น่าจะเหลือแค่ตัวแดง6ดาวครับมา3ใบนี้6แดง6แดงเลยตัวแดง6ดาวนะครับมา ควีน ม่วงอ่ะตัวเดียวเลยสี ม่วง มาควีน ม่วง โฮดีโจนโฮดีโจนบุรุษผู้หายสาบสูญไปแล้วนะตอนนี้ ไม่มีใครกล่าวถึงอีกแล้วทั้งในมังงะในอนิเมะและในเกม มา ควี นม่วง หน่วยขาวโอ้โหแม่งเก่ากึกโฮดี้ว่าเก่าแล้วหน่วยขาวเก่ายิ่งกว่าครับโอ้โห โอ้ ใบสุดท้ายครับมาโฮดี้ไม่ใช่ดิ queen โฮดี้ queen ม่วง โบอาก็ได้โบอาเหลืองใหม่อะ โบอาเหลืองโอ้โหแม่งเลยสามใบท้ายเก่าหมดเลย ไอ้นี่ซาโบแดงครับ โอ้ รู้แล้วว่า จะอัดคลิปแล้วแม่งเกลือเพราะงั้นต้องเปิดหลังไมค์เนี่ยถึงจะดวงดี ประมาณนี้ครับตั๋วที่เก็บมาอย่างโคตรเยอะแล้วก็ สูญเปล่าหมดเลย ก็แล้วก็แชร์ก็ตามเมื่อมาแจกผมนะครับงั้นสวัสดีครับ